สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนสูตร นมสดน้ำผึ้งไข่มุกนะคะ เป็นสูตรของร้าน F&M ชานะคะ สูตรนี้นะคะ อร่อยค่ะ ทำง่าย ขายดีมีกำไรค่ะ ค่ะ มาดูส่วนผสมในการทำนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเอ่ย ก็จะมีน้ำร้อนนะคะที่เราเตรียมไว้ค่ะ ผง นมสดน้ำผึ้งนะคะของติ่งโฟนค่ะ แล้วก็ นมสดฟอลคอนค่ะ นมข้นฟอลคอนค่ะ แล้วก็น้ำเชื่อมตามิตรผลค่ะ ค่ะ มาดูวิธีการทำนะคะ ก็จะเริ่มจากน้ำร้อนนะคะที่เราเตรียมไว้ค่ะ 50 ml ค่ะ แล้วก็ผงค่ะ ตามด้วยผง นมสดน้ำผึ้งนะคะ 2 ช้อนพูนๆค่ะ คนให้ละลายนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยนมสดนะคะ 40 ml ค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็นมข้น 45 ml ค่ะ เทลงเลยค่ะ คนให้ละลายนะคะ ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะ 2 ช้อนค่ะ ไม่ต้องพูนนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะมาตักไข่มุกค่ะ ไข่มุกที่เราเตรียมไว้นะคะ 2 ช้อนค่ะ ใส่น้ำแข็งค่ะ หลอดเล็กค่ะ เทลงเลยค่ะ เทน้ำสดน้ำผึ้งลงเลย สีเหลืองสวยน่าทานมากเลยค่ะ นะคะ แล้วก็เติมน้ำแข็งอีกนิดนึงค่ะ เตรียมฝาไว้นะคะ แล้วก็ใส่ตักไข่มุกอีก 1 ช้อนค่ะ ค่อยๆเทนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นมสดไข่มุก นมสดน้ำผึ้งไข่มุกนะคะ by F&M ชาค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ